ก็อยากจะถามทาง ท่านเจ้าคุณอาจารย์ว่าเกี่ยวกับเรื่องของขันธ์ 5 นะ ที่สัมพันธ์โดยเฉพาะเกี่ยวกับ ในเรื่องของการ ปรุงแต่งหรือการ ปฏิบัติเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะมีความสัมพันธ์กัน ในลักษณะไหน แล้วก็รวมทั้งเรื่องของไตรลักษณ์เรื่องของทางด้าน อริยสัจ 4ครับ
โอ้นี่ถามทีเดียวหมดเลยนะ นี่ครอบคลุม หมด เพราะว่าถามเรื่องขันธ์ 5 นั่นก็ เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวว่ากันนาน แต่ถ้าเราจะพูดโดยรวบรัดนะตอนนี้ท่านถามโดย โยงไปเรื่องอริยสัจด้วย ความจริงหลักอริยสัจนั่นแหละเป็นหลักใหญ่ที่สุด เป็นหลักที่เรียกได้ว่าครอบคลุม ธรรมะในพุทธศาสนาทั้งหมด อย่างเราจะพูดถึงว่าอ้าวพุทธศาสนาสอนอะไรหรือว่า แม้แต่ถามว่าหัวใจของพุทธศาสนาว่าอย่างไรเนี่ย เรามีวิธีตอบหลายอย่างแต่ทุกคำตอบนะจะรวมลงได้ในอริยสัจหมด